นี่อันนี้เอาลูกบอลบอลนะครับ
จะมาทำเป็นดอกไม้นะครับ
ใช่หรือ
ว้าวจะ
ไม่ต้องแกะให้มันเลอะเทะ ไหน
อ๋อ ไหนดูของน้าพบสิ
กำลังทำอยู่
อ๋อเหรอ
มันอยู่ไม่ได้ เลอะเทะไปหมด
<laughs> อันไหนนะพบทำสิ ไหนน้าพบระบายสิลูก
ให้มัน
ว้าว
เอ้ยเอ้ย
นี่ขอสีเขียวหน่อยครับ <laughs> อันนี้ของหนู อันนี้ของหมีหมี
ต้องใส่ลูกหม่อนไปด้วยอ่ะ
เท้าออกไปหน่อยดิ <laughs> เท้าออกไปหน่อย โอ้
โอ๊ย ของรีบโผล่แล้วทำเป็นละ ทำเป็นละ ถ้ามันเลอะเทอะอย่างเงี้ยล่ะ ถ้ามัน ตกตกให้แรงๆเลยล่ะ แล้วช่างทำเลอะเทอะล่ะ
อ๋อ นี่เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ ตรงเนี้ยสวย
สวย เยี่ยม โอ้สวยมากเลยนะครับเนี่ย
แล้ว น้ำให้สนิทแล้ว
ครับ
น้ำให้สนิทแล้ว
โอเค ขอบคุณมากเลยครับ น่ารักจังเลย
ถาม ป๊าป๊า แล้วเขียน ไม่ กลายเป็นตาลีเลย
แล้วเบตาดีนด้วยล่ะ
ขนมช็อกโกแลต
กินนมช็อกโกแลตด้วยนะ
ช็อกโกแลตร้องไห้อ่ะ
ใช่
อันนี้นมของเมมี่ อันนี้นมของเมมี่
โอ้ขอบคุณครับ กินหมดยังอ่ะ หืม
เลย
กินหมดยังครับ
แต่ลูกชายยังกินไม่หมด
กินให้หมดเลยครับ
ไม่
ทำไมล่ะครับ
เราต้องไม่กินหมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเล่นพี่สาว พี่สาวก็เอาช็อกโกแลต เขาก็มีช็อกโกแลต
หืม
เขาก็มีมีนมช็อกโกแลตต่อไปเนี้ย
เหรอครับ
ใช่ เราต้องมีนมช็อกโกแลตด้วยที่ พี่สาวมี ช็อกโกแลต
เสร็จแล้วครับ
เหรอ
สวยไหม
นี่ก็ทำแล้ว ต่ออีกนะ แล้วก็เอาไม้ กวาดมา